ประโยชน์และสรรพคุณของกระชายที่มากกว่าต้านโควิด-19 วันนี้จะพาทุกท่านมาศึกษาเรียนรู้ประโยชน์และคุณสมบัติของกระชายค่ะ เพื่อจะได้ทราบว่าส่วนใดของกระชายที่กินแล้วต้านโรคได้บ้าง กระชายภาษาอังกฤษใช้คำว่า camphor แต่ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Boswellia rotunda เป็นพืชล้มลุกที่เรานิยมนำเหง้ามาใช้ประกอบอาหารแต่กระชายมีสรรพคุณตั้งแต่เหง้าถึงใบ การใช้กระชายในวัตถุประสงค์ด้านโควิด-19 นั้นยังคงเป็นการศึกษาในห้องทดลอง โดยเลือกใช้การสกัดจากกระชายขาว ซึ่งถูกนำมาสกัดใช้ในลักษณะของยา แต่หากนำมาใช้กินกันในอาหารทั่วไปจะมีสรรพคุณดังนี้ ใบของกระชายใช้บำรุงธาตุ แก้โรคในปาก คอ ถอนพิษ แก้โลหิตเป็นพิษ เหง้าและรากกระชาย แก้บิด ขับปัสสาวะ ใช้เป็นยารักษาภายนอก ทารักษาขี้กลาก เหง้าใต้ดินกระชาย แก้ปวดท้อง บำรุงกำลัง รักษาริดสีดวง ประโยชน์ของกระชายที่พบเห็นทั่วไป กระชายที่ใช้เป็นวัตถุดิบประกอบอาหาร พ่อครัวแม่ครัวมักจะใช้กระชายดำ แต่กระชายส่วนใหญ่มีประโยชน์ได้ใกล้เคียงกันดังนี้ แก้ท้องร่วง ใช้เหง้ากระชายดำ 1-2 หัวนำไปปิ้งไฟ แล้วนำมาตำหรือฝนผสมกับน้ำปูนใส คั้นมารับประทาน 1-2 ช้อนแกง แก้ท้องอืด จุกเสียด ปวดมวนท้อง ใช้รากเหง้า ครึ่งกำมือ นำมาต้ม เอาน้ำหรือใช้ปรุงอาหาร แก้บิด ใช้เหง้าสด 2 เหง้า บดละเอียดผสมน้ำปูนใส คั้นแต่น้ำดื่ม แก้ริดสีดวง ใช้เหง้าสด 6-8 เหง้า ผสมน้ำมะขามเปียกและเกลือแกง 3 ช้อนชา นำมาตำแล้วต้มกับน้ำ 6 แก้ว เคี่ยวจนเหลือ 2 แก้ว นำมารับประทานครั้งละครึ่งแก้ว ติดต่อกัน 1 เดือนจนกว่าริดสีดวงทวารจะหาย บำรุงหัวใจ ใช้เหง้าและรากกระชายปอกเปลือก ล้างน้ำให้สะอาด หั่นตากแห้ง บดเป็นผง นำผงแห้งมาชงน้ำร้อนครึ่งถ้วยชา ดื่มให้หมดในครั้งเดียว เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ส่วนสรรพคุณกระชายเพิ่มสมรรถภาพทางเพศตามที่แบรนด์อาหารเสริมต่างๆแนะนำให้กินเวลาเย็น เพื่อช่วยลดอาการนอนไม่หลับ ตอนกลางคืนนั้นยังต้องรอการศึกษาวิจัยต่อไป นอกจากกระชายขาวและกระชายดำแล้วในตำราสมุนไพรไทยยังได้กล่าวถึงการใช้กระชายเหลืองในตำรับยาสำหรับผู้หญิงโดยใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดประจำเดือนและแก้อาการตกขาวของผู้หญิงได้ ส่วนสรรพคุณของกระชายเหลืองอื่นๆก็มีฤทธิ์เช่นเดียวกันกับกระชายดำที่กล่าวมาข้างต้น ทางผู้วิจัยไทยคาดหวังจะพัฒนาการใช้สารสกัดกระชายเพื่อเป็นยาสมุนไพรไทย ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ประเทศไทยค้นพบสารสกัดจากสมุนไพรพื้นบ้านที่เปี่ยมด้วยสรรพคุณและคุณประโยชน์ต้านไวรัสในท้องถิ่นของเราเอง ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์และมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ